เดี๋ยวเราจะเดินทางไป กันอีกที่หนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนแผน หาที่นอนใหม่
ข้างหน้ามีซ่อมทาง ใครที่จะมาดอยหลวงเชียงดาวก็
เช้าวันที่2เดี๋ยวเราจะพาไปดอยหลวงเชียงดาวเดี๋ยวจอด แวะชาร์จแบตกล้องแป๊บ เดี๋ยวเจอกันดอยหลวง
ไปกันต่อ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยหลวง โคตรสวย ข้ามเชียงดาว เข้ามาแล้ว ดอยหลวงโคตรสวย นี่ตรงนี้ใช่ป่ะนักท่องเที่ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปตรงนี้ โอเค หน่วยพิทักษ์จอดไว้ตรงนี้ก่อน ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน เรามาถึง สวัสดีครับพี่
ครับ
ขึ้นไป เที่ยวด้านบนนะครับแล้วบ้านนาเลาใหม่อะครับ
อ๋อครับ
เขาให้พักได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่ได้ครับยังไม่ให้พัก
คือแต่ขึ้นไปเที่ยวได้ปกติใช่ไหมครับ
แต่ขึ้นไปถ่ายรูปได้ครับปกติเดี๋ยวรบกวนพี่กรอกแบบสอบถามนิดหน่อยนะครับใช้เวลานิดหน่อย
โอเคครับพี่ อ๋อได้ ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
อันนี้ปลูกฝรั่งนะค่ะ
สวัสดีครับพี่
เอ๊ะผมไหมเอาเก้าอี้ไอ้ ครับ
เข้ามาเนี่ย
จะนั่งกรอกตรงไหนครับนั่งตรงนั้น
ตรงนี้ก็ได้ครับพี่
อ่า
ปั๊มอันนี้ได้ไหมพี่
ได้ครับได้
ปั๊มตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อโอเคเดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อนครับ
ได้ครับปั๊มตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวเขียนนี้ก่อน
ขอบคุณมากครับ
แต่ลายเซ็นรูปสัตว์ไม่มีนะครับ
ไม่เป็นไร <laughs> เรามาถึงเราต้องมากรอกแบบฟอร์มแบบสำรวจความคิดเห็นโอเคเดี๋ยวขอกรอกแบบฟอร์มก่อนนะครับ
ถามก็ได้ว่ามันมาเยอะกี่วันกะ ไปกับโอ๊ตไงเนาะ
จุดกำเนิดผีเสื้อ จุดกำเนิด โอ้แหล่งกำเนิด ผีเสื้อผาตั้ง
ไอ้รอที่รถคนมันก็เขียนนี่หว่า
ชื่ออย่างก็ ฮะ นายดำเหรอตามวัดประชาชนเนาะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายได้ไหมครับพี่
นะคะ
ถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายได้ค่ะได้
โอเค
ผมได้สอบถามได้หมด
สอบถามไปได้นั่งก่อนเดี๋ยวจะสอบถาม
ปั๊มตรงไหนครับ
เดี๋ยวผมเอา
แล้ว มีความเกี่ยวข้องกับ ในฐานะกับ การบังคับใช้พระราชบัญญัติสงวนปี62เนี่ย
มีอยู่จามรุ่นนะครับถ้าได้รุ่นไหนครับ
คือไปอยู่ใน หนึ่งเนาะ เป็นผู้อยู่อาศัยหรือทำกินภายใต้โครงการของมาตรา121ก่อน
อันนี้ต้องเป็น
ของตัวมีแป้ง121บนนั่นก่อน
มันจะไอ้บันทึกความทรงจำครับ
ชื่ออย่างก็
อาสาภา
อาสะพะ
บันทึกความทรงจำครับเพราะอันนี้มันเป็นเล่ม
พี่ปา
พี่ปา
ของอุทยานนะครับอันนี้เป็นเขตรักษา
ต
มีก่อนพื้นที่
พันธุ์มัน
รงนี้ใช่ไหมครับโอเค
121 ตัวพื้นที่แปลงทำกินตัวมีก่อน
วันนั้น
มีสองที่อีกที่หนึ่งมาอยู่บ้านเก่า
วัน
อ่า
และอีกที่หนึ่งมาอยู่ทางข้างบ้าน
มีสรุปว่ามี
โอเคมีเนาะเป็นผู้อาศัยเนาะ
ครับ
121รู้จักอ่านเกี่ยวกับพระราชบัญญัติสงวนพ่องก่อน บ่ฮู้เรื่องเลยหรือว่าฮู้น้อยบ่ฮู้เรื่องเลยมึงก่อน
รู้เรื่อง
เรา
ไม่รู้เลยใช่ไหม
กินข้าวกันยังวะ กินข้าวกันยัง เขาเลี้ยงไหม
ประเด็นที่ขอรับฟังความคิดเห็นเนี่ย
ไม่รู้หรือว่าไง
ก็ตึงบ่ฮู้เรื่อง
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
อยู่แล้วมึงก็
ครับผม
พี่อันนี้
พออยู่ในป่ามึงก็
เลี้ยงเผื่อด้วยนะกล่องนึง
ไปได้เลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่มีความคิดเห็นเนาะ
ลองรอมันแห้งๆก่อนนะครับ
มันมีเนี่ยเปล่า
อ๋อ
มันจะ
มีเอกสาร
ได้
เละนะครับ
ให้พี่ด้วยใช่ไหม
กระเป๋า
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
มันเต็มแล้ว แต่ว่าเหลือ
คือ
แผ่นหนึ่ง
ไปกันต่อลงทะเบียน ข้างหน้ามีซ่อมทางนะครับ ใครที่จะมาดอยหลวงเชียงดาวก็ แถวขึ้นไปบน บ้านนาเลาใหม่ก็ ดูได้นะครับ เส้นทางกำลังปรับปรุง สวัสดีครับวันนี้เรามาถึง ดอยหลวงเชียงดาว บ้านนาเลาใหม่นะครับแต่ เหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นก็ ตอนนี้เขาไม่ให้พักนะครับขึ้นมาเที่ยวมา เดินเล่นมากินกาแฟได้แต่ส่วนมาก ร้านจะปิดหมดเลย นี่นะครับ บรรยากาศ ดอยหลวงเชียงดาว เห็นกันไหมครับ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ หมอกเต็มเลย ดอยหลวงเชียงดาว ร้านค้าปิดหมดเลยดู โอเคเดี๋ยวเรา คิดก่อนว่าเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวเรา ขอนั่งพักแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราออกไปเดินทางกันต่อนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีที่พัก ไม่มี ร้านเปิด ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราคิดก่อนว่าเราจะแพลนไปไหนกันต่อเดี๋ยวขอนั่ง ดูดอยหลวงเชียงดาวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ฮัลโหลมึง มาถึงดอยหลวงเชียงดาวแล้ว แต่ประเด็นคือ <laughs> ที่นี่เขาไม่เปิดให้นอนว่ะ เดี๋ยว น่าจะกลับเข้าไปนอนตัวเมืองแหละ เพราะพรุ่งนี้กลับแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปทาง เราจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งไง แล้วทำอะไรกินข้าวยัง ทำไมเสียงเงียบๆนอนเหรอ โอเค โอเค งั้นไม่กลัวละ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนแผน หาที่นอนใหม่ ช่างมัน ทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ก็ จะบอกว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้แล้วก็ มันเรามาแล้วเราไม่ได้แผนเราไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยแหละ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว คลิป ของบ้านนาเลาใหม่ดอยหลวงเชียงดาวก็ น่าจะจบลงแล้วก็ตลอดเส้นทางเราก็พยายามบันทึก การถ่ายทำในการขับขี่ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ วิวข้างทาง เราก็พยายามจะทำ คลิปให้ออกมาดีแต่ก็ฝากพวกพี่ๆทุกคนช่วยแนะนำ ด้วยนะครับมุมกล้องสวยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ จะปรับปรุงให้ดีก็ฝากเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ให้กดติดตามกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเราจะพยายามแก้ไขและปรับปรุงแล้วก็จะหาคลิปสวยๆมาให้เพื่อนๆดูครับก็ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปดอยหลวงเชียงดาวสวยๆกัน โอเค let's go.